หมวกไอ้โจ หมวกรับน้องมันจะทำเหนือใช่หัวแม่สีแดง หมุนหมุน
เจอเธอที่ไรก็ใจวิว ตัวมันจะปลิวให้ได้เลยโธ่เอ๋ยอุตส่าห์เก็บหน้ามาตั้งนาน เธอไม่ได้มองแต่ดันเขิ
โอ้โหเจ็บหัวจริง
น บางทีเพลินๆก็ซ้อมลบสายตาจะไปนะใครระงับอาการให้ที หายใจเข้าก็หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ เป็นอะไรมากไหมใจลอยแบบนี้ หายใจเข้าก็หาเธอ
บังกล้อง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 
หายใจ ออกก็หาเธอ
ถ่ายรูปไปบังกล้องเขา
แต่ก็โอเคนะก็มันเหนื่อยดี
ก็ไม่หาที่เองอ่ะ มาบังคนดู
เป็นของสีฟ้า
เดินไปเดินมาก็คิดถึง
กินเวลานานมาก
ใจเราก็ยังไม่ถึงเธอ ยิ่งเจอ ก็ยิ่งเพลอทำตัวขึ้นมา
ไม่มีใครมาบอกคิว สงสัยของไอ้โจเลย
เธอไม่ได้มองแต่ดันเขิน
ห้องไฟฟ้า
บางทีเพลินๆก็ซ้อมลบสายตาจะไป
ห้องไฟฟ้ายังไม่ออกเลย
ละ
ก็จะให้สีฟ้าออก
ใครระงับอาการให้ท
บอกมันให้3 นาที นี่ล่อไปี 3 นาทีแล้วไอ้โจไม่ออก
หายใจเข้าก็หาเธอหาเธอหายใจออกก็หาเธอหาเธอเป็นอะไรมากไหมใจลอยแบบนี้ หายใจเข้าก็หาเธอหาเธอหายใจออกก็หาเธอหาเธอแต่ก็โอเคนะก็มันเหนื่อยดี
มีคนเดียวที่ทำ เออเออ
หน้าเหมือนจินตลาจินตลา
อยู่คณะยิ่งกว่านี้ อยู่คณะยิ่งกว่านี้เป็นทั้งหมดแล้ว เวลาแต่งผีในกิจกรรมเนี่ยพวกโจแอลต้องโดนแต่งแบบนี้หมด เล่นกันจนเบื่อยกทรงยกทรงหมดเบื่อเล่นกันจนเบื่อแล้วคนพิธีกรอย่างพี่ แซว
โยโย่พอแล้วครับกูเหนื่อย
ตอนที่อยู่ปีหนึ่งปีสองก็เหมือนกัน <laughs> พออยู่ปีสองพี่ก็เล่นเหมือนนี้ มันเป็นไปเรื่อยๆแล้วรุ่นพี่ก็จะเป็น
อันตัวเราโอ้ยไป มีนามว่าแหลมยโสธร เป็นหนึ่งใน โอ้ย จะมาหล่อทำพี่ตีทำไมวะเนี่ย ก็ ชื่อแหลมนะครับ ยโสธรเป็นหนึ่งในห้าลูกศิษย์ขอวางอาวุธก่อนนะครับ เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย โทษโทษโทษอันนี้คือเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่รู้เอามาให้ทำไม ต้องพูดดังๆหน่อย เดี๋ยวพูดไม่ดังเดี๋ยวไม่ได้ยิน หูมันตึง
ทำไมครับหูตึง
กริบค่ะฮากันกริบเลย
งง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 ง
รู้เปล่าทำไมไม่ถือทำไมไม่ใส่มา
เข้าใจเข้าใจ ทำไมครับ
มันเป็นรองเท้าแตะ
เออ
ใส่ไม่ได้
ตลกไหมคะ หัวเราะให้เขาหน่อย
นั่งเถอะแป้งไปสองแล้ว เชิญเชิญเชิญนี่นะครับเป็น สนมเอกของเขา ชื่อแม่นางหลี หลีเกี่ยวหวด
หลีนางหลี
ห้ามห่วงห้ามห่วงห้ามห่วง
นี่ก็แม่นางหวังฟันเจ้าหลังจากได้แล้วก็ฟันเจ้าแน่ๆ เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะครับ เราเป็นเจ้าเมืองนะครับ จะนั่งแบบทั่วไปก็ไม่ได้ ช่วยเหน็บด้วยสิเฮีย
สบายอยู่แล้ว
แหมพี่ลองนั้นนะ แหม ยังเห็นครับยังอุตส่าห์มองนะ ไม่เป็นไรเป็นไรเมียรัก หอมแก้มหน่อย การแสดงละครมันก็ดีอย่างนี้แหละครับ ผมก็เลยเต็มใจแสดง
ตกลงไม่เอาใช่ไหมสีเขียวนี่ไม่เอาใช่ไหมเลิก
อ๋อนี่เป็นการแสดงนะครับสีเขียวครับ อันนี้เป็นการแสดงจริงใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเล่าที่มาก่อนจะได้คนนี้ คนนี้ได้มาเมื่อตอนเข้าตีเมืองยโสธร ตอนนั้นกำลังฟันดาบอยู่วิ่งเข้ามาเลยทำไมพี่ฟันเก่งจัง อันนี้มันก็แล้วแต่ประสบการณ์นะน้อง ผมก็เลยฟันให้เขาดูหลังจากนั้นก็เลยเป็นของกันและกัน
เออ
คนนี้เป็นบรรณาการจากประเทศ เดี๋ยว ไม่มีสคริปต์ จากพม่านะครับ เอาทองเขาเอาทองเราไป เราได้ผู้หญิงกลับมานะครับ โอ้ยไม่ขำเลย
ท่านเจ้าเมือง
ครับ
เจ๊ปุ้ยมา วันนี้มาดูด้วยนะเจ๊ปุ้ยอ่ะ
ปุ้ยเป็นการแสดงนะปุ้ย ไม่อยากบอกนะครับว่ามีแฟนแล้วนะครับเบอร์โทรก็030525340 นะครับ
แล้วแจกไปแล้วใช่ไหม
รู้สึกจะแป้งแล้วกลับดีกว่าเมียรักเดี๋ยวพี่จะไป หาพระเจ้าตา ก่อนไปต้องทิ้ง
พระอาจารย์
นั่นแหละ ทดสอบว่าเมียรักมีความรู้ขนาดไหน ก่อนไปจะถามสองคนว่าอักษรอะไรในภาษาอังกฤษที่ต้องอ่านหนังสือ เมียรักทำไมหน้าโง่ ตอบสิฮะ
R
ทำไม
R E A D read อ่าน
ผิด ตอบสิคะเป็นเมียน้อยแล้วยังโง่อยู่
A A ค่ะ
อ่ะทำไม
โง่ไม่เอาให้พี่ก็ได้
<laughs> ทำไมคะ
เพราะว่า A B C D E F G H I J ตลกไหมคะ
ตลก
ท่านผู้ชมครับ หน้าตาสวยๆสองคนนี้มันโง่โง่ มันโง่มันนอก อย่าไปคบนะครับ เดี๋ยวเราจะเฉลยให้
หน้าตาดี ไอ้หน้าตาดี
หน้าตาดี